หุยเสียงกรี๊ด แสนดีที่รักเอาแสนดีมาหน่อย กรี๊ดดังมากเลยอ่ะ แสนดีทำอะไร อ่ะเอาแสนเอาแสนดีมานี่ แสนดีมาแห่แห่แห่มาหาคุณแม่หน่อย แสนดีมาละ <coughs> รับงานร้องเพลงงานแต่งไหมรับทุกงานค่ะยินดีมากเลยรับทุกงานของเปาก็มีทั้ง backing track แล้วก็มีทั้ง แบรนด์นะคะแบรนด์ก็คือดนตรีสดเต็มวง พร้อมแดนเซอร์สาวสวยเซ็กซี่ <coughs> มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เมื่อกี้ใครกรี๊ดคะลูก
โอ้โห กรี๊ดเลย
อ๋อ เมื่อกี้ใครกรี๊ดคะ ฮะ
ฮะ
เอาไหนทำยังไงถึงได้กรี๊ดคะ
กรี๊ดยังไงเรากรี๊ดยังไง
อ้าวเงี้ยเหรอ
อืม
อุ้ยทำไมแต่งหน้าด้วยล่ะคะ ทำไมแสนดีแต่งหน้าด้วยล่ะคะ ฮะ
ส่อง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 
<laughs> แสนดีอยู่ไหนแสนดีอยู่ไหนอะอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า สุขสบายดีหรือเปล่าทำไมตาโตงั้นนะ
โอ้มองตาไม่กลับไม่กระพริบ
เออ ทำไมโอ้โหในฟิว
ไปไปง่ายไปง่ายไหมคะคุณเลิศ
จ๋า
เดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนนะ
ได้
น่าจะทัน
ไปไหน
ก็ออกไปไงฝากแสนดีไว้ก่อนไง ฝากแสนดีก่อนพี่อาบน้ำ
อ๋อ
คงไม่
นึกว่าป้าไปงานด้วยโอ้ย โอ้ยแสนดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ไหนคะ
หึ
เอ๊ะ คลานยังยังไม่คลานยังไม่คลาน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ส
หนูชื่อแสนดีค่ะ
วัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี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 อ่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดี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 เฮ้ เสร็จแล้วแม่แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะลูกมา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 ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมคะ มามามาโอ้โหหน้าใครแล้วมันผ่องจังเลยอะค่ะแม่คุณร้องเพลงให้ฟังเหรอลูกแม่คุณร้องเพลงให้หนูฟังเหรอ
อาแสนดีอยู่ในแสนดีอยู่ไหน
เอ๊ะแต่งหน้าด้วยเอ้ย
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ สุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่า
ลาลาลาสวัสดี
งงงง
ตุงตุงตุดุดุงตุงตุงตุดุดุงตุงตุงตุดุดุงตุงตุง
งง
อ่ะ ไอ้ไงคะ
ชยโย
ชัยโย
ชยโยก่อนชยโยก่อน
ชัยโย
ชยโย
อาชัยโย มาละมาละโอ้จะเล่นเหรอลูกได้ได้ให้เล่นเว้อเล่นอะไรดีคะนี่เหรออ่ะ
เข้าปากไปเลย
เข้าปากไม่ได้นะ
อืม
เข้าปากไม่ได้นะคะ
ต้องเข้าอยู่แล้วแหละ
<laughs> ไหนคะตึงตึงตะเดดึงตึงตึงตะเดดึงตึงตึงตะเดดึงตึงตึง ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนักอ่ะคิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดใจชวนเฮ้ห่างกันสุดคำคุณนะลมกับหวนรักไกลกันอ้าว <laughs> เมื่อกี้กรีดทำไมอ่ะกรีดเพราะอะไรหึ
ไม่มี พ่อเหรอ
หัวเราะกรีดเลยเหรอ
พ่อเหรอแม่คุณเล่นลูกบอล้
โอ เอาลูกบอลมาสิเอาลูกบอลมาสิ
เอาลูกบอล
ลูกบอลมาเล่นกันไหมคะ
เอาลูกบอลเล่นลูกบอลดิ
หึ อืม
กรี๊ดเลย
โอ้โหชอบครั้งที่แล้วที่หนูโยนลูกบอลก็กรีดอะ นี่อีกคนแล้ว <laughs> ไหนคะแสนดี bye bye นี่ก่อน bye bye สวัสดีค่ะแสนดีสวัสดีค่ะ
แอนดี้มาแล้ว
โอ้โห มาแล้วนี่แม่คุณทำอะไรเนี่ยฮะ โอ้ my god เอ้ย
ว้าย เอ้า
อ่ะโยนเลยคุณโยนให้ดูหน่อยตึงตึงตึงดึงตึงดึง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหล่นมาเลย
ตึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงดึง
หล่นมาเลย
ลนไปเลย ตึงดึงตึงดึงตึงดึงดึงอ๋อ
เขาชอบลูกบอลล่นเมื่อกี้เหมือนที่เล่นกันนะอ่ะเออ
อ๋อเหรอ อ่ะแม่คุณโยนค่ะ ตึงดึงตึงดึงตึงดึงดึง
ว้าย
เฮ้ย อ่ะแล้ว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 ดาดาดันดาดาดันดาดาดันแทน
นี่ นี่จะมองมองมองตัวเอง
แทนแทนแทน
ว้าย
หนึ่งสองสาม
ว้าย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเลย
อืม
นี่แค่นี้
หนึ่งสองสาม
ว้าย
เอาโยนพร้อมกันโยนพร้อมกัน
เอาแล้วแหละ
เอาขึ้นใครเนี่ย เกือบเลยเกือบเลย
เนี่ยแล้วก็ไปดูตัวเอง
เอ่ อไหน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 ดูสิดูสิ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
ดูสิ เอาไม่คุณโยนละแต่แดแต่แดแดแต่แดแด แต่แดแดแต่แดแดแต่แดแด อ่ะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โห เอาเลยเอ้ย ไหนคะ
ถุงเท้าหลุดถุงเท้าหลุดไง
รองเท้าหลุดโอ้ ดินมาก ชอบบอลตอนนี้อืมเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก โอ้ยน้ำลาย ชอบเหรอคะโอ้โห ใครใครแต่งหน้าให้หนูคะเนี่ยฟิลเตอร์มันแต่งหน้า ว้ายไปแล้ว อ่ะดึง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  ดึงอู้ อู้ อู้ย อุ้ย มาเร็วแสนดี โอ้ย อุ้ย อ่ะเร็วเร็วเร็ว โอ้ยใจเย็น เครื่องติด เครื่องติดแล้ว แต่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  อะแต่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 
อ่ะ หนึ่งสอง
วู้
หนึ่ง
ยู
หนึ่ง
ยู โอ้ เฮ้ย อาแสนดีจับรับนะอุ้ย แสนดีรับนะหนึ่งสองสามเฮ้ย รับนะเตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองไปแล้ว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 หนึ่งสองฮะว้าว ว้าว
รับรับรับแต่นี่รับ
ไหนคะ
แต่นี่รับ
เตรียมตัวรับนะแสนดีรับนะ
อ่ะมือ
อ่ะมืออ่ะมือมาหนึ่ง
นี่
อ่ะเตรียมตัวเตรียมตัว
นี่
เตรียมตัวค่ะอุ้ย
อุ้ย
เตรียมตัวนะหนึ่งสองว้าว หนึ่งสอง ว้าว
รับไม่ได้เลย
หนึ่งสอง เอาไหมเอาไหม
ได้ไหมรับได้ไหม
เออหนึ่ง
เหนื่อยเหนื่อย
สอง
หนึ่งสอง
เก่งมากเลยอ่ะเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้อ่ะอ่ะนี่ไหม นี่ไงดึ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 ง อุ้ย อุ้ย เอาแม่คุณรับแม่คุณรับเตรียมตัวนะ หนึ่งสอง เอาแม่คุณรับหนึ่งสองโยนเลย ปิ้ว เอ้ยเอาแม่คุณมาให้แม่คุณให้หนูให้หนูให้หนูโอ้เอาเตรียมตัวนะแสนดีโยนนะคะหนึ่งสองปิ้ว เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
แล้วเหนื่อย
อืมเหนื่อยแล้วเหรอ เดี๋ยวหิวน้ำหิวน้ำหิวนม เหมือนเคี้ยวเหมือนเคี้ยวตัวเองเหมือนเคี้ยวลูกตัวเอง อืม โปกิ๊กลงนะดูอ่ะเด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 ติว จะกินอะไรอ่ะฮะจะกินอะไรฮะ อุ้ย เตรียมตัวมาหนึ่งสองวู้ว้าว อ่ะหนึ่ง สองโยนหนึ่งสอง อยู่นี่
โอ้ยสกปรก
อยู่นี่ น้องหกเดือนแล้วค่ะ หกเดือนแล้วหนึ่งสอง อุ้ยแสนดีเอามั่งไหม ว้าว
โอ้ยโอ้ย
น้ำลายไหล
นิ้วแทงเข้าไปในปาก
นิ้วแทงหนึ่ง สอง ปุ้ง โอ้วันนี้ใส่สีแจ่มมากเลยค่ะ อืมอืม ใส่สีแจ่มมากเลยค่ะฮะ แสนดีอยู่นี่เอง ใช่ไหมใช่ไหม เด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  วันนี้กินข้าวที่ดอนเจดีเจอพ่อกับแม่ <laughs> สวยคูณสองอุ้ยขอบคุณค่ะ อือ ไหน มีอะไรให้หนูเล่นได้คะ มีอะไรให้หนูเล่นได้คะดูสิ อันนี้มันเล่นไม่ได้หมดเลย เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ มันเล่นไม่ได้หมดเลยสักอย่างเนี่ย เนี่ย จับได้เฉยๆ วันนี้แม่ไปงานเอ่อที่มังกรสวรรค์ค่ะ ไปเจอกันได้ อุทยานแห่งชาติมังกรสวรรค์ เอ้าแม่คุณไปไหนแล้วอะแม่คุณไปไหนแล้วคะ ฮะ อยากเล่นกับแสนดี อุ้ยพี่แป้ง พี่แป้งขึ้นจอสิน้าแป้งทำอะไรนะแป้งขึ้นจอให้หน่อยสิ ทำไงอะทำไงอะ อุ้ยน้าแป้งคนสวยทำไงวะ อยากขึ้นจอก่อนน้าแป้งอะ น้าแป้งเราทำไม่เป็นเหรอ <laughs> ทำไง อุ้ยมาแล้วน้าแป้ง น้าแป้งคนสวยน้าแป้งคนสวยคุยกับแสนดีหน่อยเร็ว ฮะ เราเจอกันแล้ว
จ๊ะเอ๋
อุ้ยแสนดี นี่เสียงอยู่นี่
แดนนี่จ๋า
น้าแป้ง
หาเสียงอยู่แน่เลย
อุ้ยนี่เสียงบนนี้ ว้ายน้าแป้งน่ารักจังเลย
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะพี่เปา
น้าแป้งทำอะไรคะ
วันนี้นะแป้งทำงานที่บ้านค่ะ
อุ้ยเมื่อวานแม่เมื่อวานพี่เปาร้องเพลงดวงใจให้แสนดีฟัง
จริงเหรอชอบไหมพี่เปา
โอ้ มากมันดีมากเลยอะเพราะมากเพราะมากมากสุดๆดีมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจอ่ะพี่ปังก็คงดีใจมากๆด้วย
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงทีมเบื้องหลังนะทุกคนเบื้องหลังของเพลงนี้
อุ้ย
เอ๊ะน้าแป้งค่ะอาจารย์ดัน
เอ๊ะ
อุ้ยเขาจะคว้าหน้าน้าแป้ง
จำได้ไหม
ว้า ว
แดนดี้คะฮ่ายิ้ม
เรนเดีย เออเขาชอบเรนเดีย
แดนดี้คะ
ไหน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 แต่นี้สวัสดีนะแป้งก่อนจ้า
อุ้ย ไม่ได้ไปสุพรรณเลย
เออวันนี้วันนี้พี่เปามาวันนี้พี่เปามาร้องที่มังกรสวรรค์เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะไปที่ร้านพรุ่งนี้ร้านเปิดปะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวหนูเช็คให้พี่พี่เปา
เหมือนกัน ได้ค่ะ ได้เลยพรุ่งนี้แวะไปก่อนกลับก่อนกลับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะจ๊ะเอ๋อาจารย์ดีเออ เจนนี่ไปหาแม่คุณเหรอคะ
แม่คุณค่ะวันนี้แม่คุณไปงานเป็นเพื่อนเนี่ย
อื
วันนี้ป้าอีฟไม่มา
ม อ๋อวันนี้ไปงานที่สุพรรณ
ใช่มังกรสวรรค์ป้าอีฟไปเรียนไงทุกวันอาทิตย์ไง
อืมป้าอีฟกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้วอุ้ย
อืม
กินฉ่ำ <laughs> นะนะโอ้ให้น้าแป้งทำงานโอ้บาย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 
เอ๊ะ ได้เลย บายบายเจอกันนะคะ
น้องแสนดี แสนดีไปสมัครไมค์ทองคำได้ยังคะน้าแป้งค่ะ
ได้เลยค่ะมาเลยมาพร้อมกับคุณแม่เลยนะคะ มาเป่า รอบชิงเลยรอบชิง
อะไรกัน โอ้โหโอ้โห
นะเอ๊ะ อันนู้นนู้นนู้นเออ
จะไปสมัครไมค์ทองคำสามวัยค่ะ
มานะ รอเลย
ไปเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
บายบายค่ะพี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตาแป้งออกให้หน่อยนะทำไม่เป็น
ได้เลยค่ะเดี๋ยวนะออกยังไงเนาะ
นะทำไงทำไงอ่ะ
นี่ไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่เปาเดี๋ยวหนูลอง
ชอบความฟิลเตอร์มากน่ารักมาก
โอเค
โอเค อาแสนดีเล่นอะไรคะ เล่นอะไรดีคะ โอ้ยอันนี้เหรอหรืออันนี้ดีนะ อันนี้เหรอคะ อันนี้มันเข้าปากไม่ได้นะลูก นะ แท่งเขียวในตำนานเลยนะห้ามเคลี้ยงเลยนะ แท่งเขียวในตำนาน <laughs> แซนดี้ ตุงตุงดุดุงดุดุงตุง ตุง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 อุ้ยเลอได้ไงคะเมื่อกี้เขากินนมไปยังที่ไร เขาเขาเลออ้าว
น่าจะกินแล้ว
อ้าว ทิ้งไปซะงั้น อันไหนอันไหนอันไหนอันนี้เหรออันนี้ไหม brow it brow it ของพี่น้องฉัด แสนดีโตมาแต่งหน้าไหมคะ โตมาแสนดีแต่งหน้าเองไหมคะว้าว เพียงทุกอย่าง คู่แฝดคู่แฝดของคุณมาแล้วหืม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  คู่แฝดมาแล้วค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะอามีใครจะให้สติกเกอร์แสนดีไหมคะอยากให้สติกเกอร์อะไรแสนดีคะน้องทานข้าวแล้วใช่น้องทานแล้วคุณพ่อคุณพ่อหมันเขี้ยว คุณพ่อจะหยุมหัวน้องไม่ได้นะคะ คุณพ่อจะหยุมหัวลูกไม่ได้นะคะ
มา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 
โอ้ย
มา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 
โอ้โอ้โอ้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เออพ่อแหละพ่อแกล้งหนูอีกแล้ววาย
แค่
พ่อแกล้ง พ่อแกล้งแสนดีฮะ <laughs> ไหนคะอ่ะพี่พี่จะส่งสติกเกอร์ให้ให้ห้านาทีค่ะเดี๋ยวแสนเดี๋ยวคุณแม่จะไปแต่งตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปแต่งตัวแล้วค่ะ อูอูอยากได้อะไรอยากได้อะไรเนี่ยเหรอ มิซูมิเนี่ยเหรอคะ โตขึ้นมาอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ให้หัวใจส้มให้หอย โอ้ นี่ดูนี่นี่ดูนี่โอ้โหได้หอยด้วยใช่ไหมคะได้หอยเต็มเลย อ่ะคว้าเอาเองหยิบเอาเอง อือฮึหยิบให้ได้นะหยิบให้ได้ <laughs> หยิบไม่ได้ เอาอันไหนดีอุ้ยขอบคุณค่ะ โอ้โหอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีของเล่นให้หนูไหมคะ โอเค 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 อันนี้นะ อู้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้กล่องดนตรีเหรอ ตึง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 ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยครับ <laughs> อยากเดินอยากเดิน อยากให้เคลื่อนที่ค่ะทุกคน ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงอะตึงตึงอะตึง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 อ่ะแม่มีขอจังหวะฮะตึงว้าย หนึ่งสองสามตึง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 น้องฉีดวัคซีนเนี่ย น้องฉีดวัคซีนทุกเดือนค่ะ เดือนละเข็มเดือนละเข็ม บางคนก็ เอ่อเดือนละสองเข็มอะไรอย่างเงี้ยตึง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 ชอบอ่ะดิอ่ะให้เครื่องดนตรีค่ะ ให้ค่ะ อ่ะตีค่ะหนึ่งสองสามตึงอ่ะหนึ่งสองสามตึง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 ขอบคุณค่ะพี่ออเลนขอบคุณค่ะ โอ้เนี่ยตึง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 อ่ะให้ให้ให้ไม้กลองไม้กลองเอาไหมคะอู้หูหูตั้งแต่มีรู้สึกขึ้นมาขอบคุณค่ะ ไม้กลองไม้กลอง เอาไหมคะคุณแม่ให้อ๋อถนัดซ้ายอ่ะถนัดซ้าย ใช้ซ้ายอ่ะถนัดซ้ายก็ใช้ซ้ายอ่ะเราเอาเลยหนึ่งสองสามตุ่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 มว้าเครื่องทุกอย่างขอบคุณค่ะโอเคทุกคนคืนนี้ไปเจอกันนะคะสองทุ่มตรงนะคะที่อุทยานมังกรสวรรค์สุพรรณบุรีนะคะ กับงานเมืองเหนือ festival นะคะ แม่ไปก่อนนะ แม่จะไปเปลี่ยนชุดละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี bye bye พี่ๆก่อนค่ะ bye bye นี่สวัสดีนี่นี่นี่ bye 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 พี่ๆ bye bye นะ ไปแล้วนะคะ bye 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 เจอกันค่ะ bye ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะ